ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู ยามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
สวัสดีค่ะทุกคนในวันที่อุณหภูมิลบต่ำสุดถึง ยี่สิบ องศา ที่นี่เขต Värmland สวีเดนค่ะ วันนี้หิมะไม่ตกนะคะ แล้วก็มีแดดสวยงามมาก แล้วอุณหภูมิลบต่ำมาก วันตื่นขึ้นมาก็คือลบ สิบเจ็ด สิบแปด องศา ตอนนี้นะคะ ลบ สิบห้า องศา ในตอนที่แดดออกแบบสว่างสดใส แต่ว่าอุณหภูมิคือหนาวติดลบ เรียกว่าติดลบหนักมากๆค่ะทุกคน อากาศหนาวๆติดลบอย่างนี้เราอยู่ได้ไหม เราอยู่ได้สบายมากๆค่ะทุกคน ถึงเวลาแล้วร่างกายของเราจะปรับสภาพเอง พาไปซูมดูเกล็ดหิมะใกล้ๆสวยๆ เวลาถ่ายใกล้ๆ สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนในหนังการ์ตูนหรือรูปวาดเลยนะคะ ที่มันจะเป็นแบบประกายประกาย กิ่งกิ่งก้านก้านเหมือนในรูป ก็คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ นี่คือใกล้สุดแล้วนะคะ ดูหิมะขาวๆ เกล็ดขาวๆไปด้วยกัน กับอุณหภูมิ ลบสิบห้าองศา ตอนนี้วันกำลังจะไปซื้อของที่ห้างใกล้บ้านเลยพาทุกคนไปด้วยกันเลยค่ะ
เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
ไหนๆได้ออกจากบ้านแล้ว พาทุกคนชม บรรยากาศรอบๆไปเลยค่ะ วันก็เดินอ้อมห้างสรรพสินค้าที่เราต้องการจะไปนะคะ คล้ายๆกับห้างโลตัสบ้านเราค่ะ ที่มีของกินของใช้ เอ้ย มีแต่ของใช้ค่ะ ไม่มีของกิน เอ้ย ของกินก็มีพวกอาหารกระป๋อง พร้อมกับชมบรรยากาศ บ้านฝรั่งในช่วงหน้าหนาว ตรงนี้จะเป็นต้นสนที่เป็นแผงๆนะคะ พร้อมแสงแดดแสงแดดตอนเช้าสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้ย เราน่าจะถือกล้องได้แป๊บหนึ่งนะคะ อุณหภูมิลบสิบห้าก็คือเล็บปวดเล็บหนาวจนปวดเล็บเลยค่ะทุกคน
สีสันสวยงาม
เป้าหมายก็คือพามาดูต้นสนแผงที่หิมะเกาะเต็มๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สวยงามมาก หิมะหนามากเลย เหมือนรถเขาวิ่งไม่ได้นะคะ เราเดินไปดูกันเขาทำอะไรกัน วันพาเดินอ้อมนี่ค่ะ ห้างขายพวกของกินของใช้ อ้ออเราต้องการน้ำยาล้างจานด้วย วันก็จะมาซื้อพวกถุงพลาสติกนะคะ น้ำยาซักผ้ายาล้างจานมีอาหารบ้างบางส่วนนะคะ เดี๋ยวหาน้ำยาล้างจานก่อน ก็ราคาก็ค่อนข้างถูกค่ะทุกคน สินค้ามันก็จะมีเป็นเกรดเหมือนบ้านเรานั่นแหละ ของแพงของถูกก็เลือกใช้เอาตามฐานะเนาะ ของวันก็ฐานะแบบนี้แหละทุกคน น้ำยาล้างจานค่ะ เราก็จะมีพวกขนมช็อกโกแลตช่วงนี้ใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะถูกตกแต่งไปด้วยของวันคริสต์มาสเต็มไปหมดเลยค่ะ พาเดินดูช็อกโกแลตนิดหน่อยนะคะ นี่ เยอะแยะเต็มไปหมดทุกคน อันนี้รวมรสนะคะ ก็จะมีของกินของฝากของเล่นเด็กนะคะ โอเค ทีนี้เราก็เดินกลับบ้านต่อจ้า ตรงนี้แหละค่ะทุกคน มันเป็นสนแผงแบบนี้นะคะ สวยมากเลย ต้นสนมีสองสายพันธุ์หลักๆนะคะ อันนี้เรียกว่าโทล อีกสายพันธุ์หนึ่งเรียกว่า <laughs> อะไรนะเบียอะไรนะ สนมีสองสายพันธุ์ <laughs> เดี๋ยววันเอาข้อมูลให้เด้อวันลืมชื่อ ทัลนะคะ อันนี้คือทัล อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ต้นมันเหมือนต้นคริสต์มาสนะคะ อันนี้มันเป็นสายพันธุ์ที่ กิ่งก้านสาขามันเป็นแบบนี้ แต่มันอยู่ตรงนี้คือสวยมาก แล้วเดินไปอีกนิดนึงนะคะ มันจะเป็น เราจะเห็นมุมด้านบนของเมืองนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เราก็จะปีนขึ้นไปเนาะ ถนนนะคะ เป็นลานน้ำแข็งจ้า <laughs> เดินก็จะหอบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดินขึ้นที่สูง ระบบการหายใจก็ยังคง หอบแรงอ่ะ หอบดังอ่ะ เวลาเดินขึ้นที่สูงแบบนี้ แล้วอากาศมันหนาวมากค่ะ วันจะถือกล้องได้แป๊บๆนะคะ แล้วก็ต้องเอาเสื้อเข้าไปซุกในแจ็คเก็ตอีกนะคะ ปีนเขาขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพความสวยงามค่ะทุกคน เรียกว่าปีนเขากันขึ้นมาเลย สามีคงจะงงนะว่าภรรยาฉันหายไปไหนให้มาห้างเดินห้านาที หายไปเป็นชั่วโมงนะคะ
เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็น มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เรื่องราชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
เราเดินมาถึงแล้วนะคะ มุมสูงของเมืองนี้ค่ะทุกคน นี่ด้านหน้าที่เห็นควันควันนั่นคือโรงไม้ ที่เราเคยเห็นกันแล้วนะคะ ด้านล่างเป็นถนนค่ะ มองไกลๆก็จะเป็นบ้านเรือนของผู้คนเมืองเล็กๆชนบทสวีเดนค่ะ ส่วนตัวเราเดินมาถึงยอดเขาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างนู้นค่ะ
จากบ้านเข้าป่า มาไกล
ตอนเดินลงเนี่ยระวังลื่นไถล
โลกสดใส ชีวิตได้เรียนรู้
ลื่นล้มมากๆเลยนะคะ ถนนเป็นน้ำแข็งเลยจ้า
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน
เราก็จะเห็นบ้านเรือนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ
เห็ดมันบู หญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม
เพื่อภาพที่สวยงามทุกคน หนาวมาก มือแดงแบบ ปวดเล็บไปหมดเลยนะคะ แต่ก็แวะเก็บภาพและความงามในหน้าหิมะค่ะ วันที่จะสวยที่สุดก็คือวันที่หิมะไม่ตกแล้วมันจะหนาวมากๆแบบนี้นะคะแต่ว่า
พื้นป่าฟ้าไกล
บรรยากาศและวิวด้านข้างรอบๆตัวเราก็คือสวยมาก
มาดามบ้าน แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ดังทานตะวัน เรื่องราชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
สำหรับวันนี้นะคะ พาชมความงามในช่วงหิมะขาวฟูยังคงเกาะกับกิ่งไม้ ความสวยงามแบบนี้ในเมืองนี้ไม่ได้มีบ่อยๆค่ะ เพราะว่าในเขตที่วันอยู่มันหนาวแห้งแล้งมากกว่ามีหิมะตกนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน เห็ดมันปู ยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน